ใครมีอาการปากเหม็นบ้างคะ ทั้งๆที่ฟันเราไม่ได้ผุนะคะ และมีอาการกลิ่นตัวแรงมากๆเลย ต้องลองสูตรนี้ค่ะ ค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะ ก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยค่ะ สำหรับคนที่มีอาการมีกลิ่นปากนะคะ รวมถึงกลิ่นตัวด้วย ทั้งๆที่ฟันก็ไม่ผุต้องลองสูตรนี้ค่ะ เป็นสูตรสมุนไพรง่ายๆ นั่นก็คือมะกรูดนั่นเอง เป็นที่รู้ๆกันนะคะว่าสรรพคุณของมะกรูดเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ ใช้ทางทั้งภายในร่างกายแล้วก็ภายนอกร่างกายได้ และยังสามารถนำมาปรุงอาหารได้อีกด้วยค่ะ แต่วันนี้นะคะแค่เลจะใช้มะกรูดเนี่ยมาดับกลิ่นปากสำหรับคนที่มีอาการปากเหม็นค่ะ ปากเหม็นเรื้อรังนะคะ โดยที่ฟันไม่ผุ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำมะกรูดมาผ่าครึ่งแบบนี้ได้เลย จากนั้นเดี๋ยวเราจะนำไปคั้นเพื่อเอาแต่น้ำนะคะ ใช้ที่คั้นมะนาวคั้นแบบนี้พวกเศษเม็ดมะกรูดนะคะ แล้วก็เศษเนื้อมะกรูดเนี่ย มันจะได้ไม่หล่นลงไปปนกับน้ำมะกรูดนั่นเองค่ะ ถัดไปนะคะ แค่เราจะเตรียมน้ำเปล่าสะอาดมาหนึ่งขวดค่ะ น้ำกินปกติของเราได้เลยหนึ่งขวด จากนั้นค่ะ ก็ใส่น้ำมะกรูดลงไปผสมกับน้ำเปล่าได้เลย สูตรนี้ไม่ต้องกลัวปวดท้องนะคะ ไม่ปวดท้องนะ ปริมาณน้ำมะกรูดที่เราใส่ก็ประมาณสองลูก ต่อน้ำเปล่าหนึ่งขวดค่ะ เมื่อใส่น้ำมะกรูดได้แบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นก็ทำการปิดฝาให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็เขย่าเขย่าให้เข้ากัน ทานทั้งวันนะคะ หรือว่าใส่ตู้เย็นจิบไว้ทานทั้งวันนะคะ รสชาติอาจจะไม่อร่อยอาจจะก่อยๆเฟื่อนๆหน่อยเนาะ แต่รับรองค่ะจะช่วยเรื่องอาการข้างต้นได้ดีเลย ข้ามมาในส่วนของเนื้อมะกรูดนะคะ ที่เราบีบเอาน้ำออกเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าทิ้งนะคะ มีประโยชน์ แค่เลจะเอาไปใช้ในการดับกลิ่นในห้องน้ำ แค่เลมีผ้าขาวบางนะคะ หรือว่าบ้านแค่เลเรียกผ้ามุ้งเนาะ ก็จะใส่ผ้าขาวบางค่ะ แล้วก็เอายางวงผูกๆแบบนี้ ถ้าหากว่าบ้านเพื่อนๆไม่มีผ้าขาวบางก็ใช้เป็นพวกเสื้อผ้าเก่าๆที่มันเป็นรูๆ มีรูๆสามารถระบายอากาศได้แบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะก็นำไปแขวนไว้ในห้องน้ำนะคะ จะช่วยดับกลิ่นไม่ดีในห้องน้ำได้ค่ะ